เศรษฐกิจแบบนี้ครับแม่มาอีกแล้ว พูดกันยากการจะเลือกซื้อรถยนต์สักคันนี่มันก็ต้องแบบใช้เงินให้คุ้มค่านะท่านผู้ชมนะรถป้ายแดงก็ราคาสูง การซื้อมือสองก็ต้องคัดดีๆท่านไม่ต้องคัดแล้วครับท่านไม่ต้อง search เน็ตนี่ผมคัดให้ท่านแล้ววันนี้โก้พาทุกคนมาอยู่ที่นี่ครับ Outlet Auto ออกเสียงให้ถูกนะท่านผู้ชมทางบ้านไม่ใช่ออกเหล็กนะมันร้านเขาขายเต็นท์รถมันเชื่อมเหล็ก เอาเลทเอาเลทอ็อกเล็ตออโต้นะครับวันนี้พามาโอ้โหอลังการงานสร้างเต็นท์ใหญ่มากพื้นที่ กว้างใหญ่มหาศาลใหญ่กว่านี้อีกนิดเดี๋ยวเอาทีมฟุตบอลมาลงเลยอลังการจริงๆนะครับแล้วก็มีศูนย์บริการในตัวเองมากมายเรียกได้ว่าครบวงจรในที่เดียวถ้าเกิดท่านซื้อรถที่นี่ไปไม่ธรรมดานะครับเริ่มกันที่คันแรกเพื่อไม่ให้การเสียเวลาจอดอยู่ตรงนี้แล้วครับคันนี้เขาเรียกว่ารถขวัญใจคนไทยเอาไว้ทำมาหากินได้ใช้งานก็ดีกระบะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่กระบะเหมือนสมัยก่อนแล้วกระบะเดี๋ยวนี้มันสามารถเป็นรถ passenger car ก็ได้พาครอบครัวนั่งกันไปเที่ยวต่างจังหวัดช่วงล่างก็ไม่ได้แข็งกระด้างละหรือจะเอาไปขนของขนของทำมาหากินอันนี้ก็ได้เหมือนกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมไม่รู้แล้วครับว่าข้อมูลเป็นยังไงแต่ผม search ด้วยวิจัยมาแล้วก่อนจะถ่ายทำดูว่ารถมันสวยการจะให้ข้อมูลคันนี้เราต้องคุยกับผู้บริหารที่นี่ครับแต่ผมต้องคุยกับระบบสูงสุดเพราะยศมันบ่าผมได้อยู่คุยกับสูงสุดนี่ไปเรียกเขามาเนี่ยผู้บริหารเนี่ยอยู่ตึกตึกข้างเนี่ยอยู่ชั้นบนสุดเลยนี่ไปเคาะประตูก๊อกก๊อกสองทีท่านลงมาแล้วครับเดี๋ยวเราคุยกับพี่เจมส์ดีกว่าพี่เจมส์ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
เปิดไปแล้วเศรษฐกิจแบบนี้
ครับผม
มันจะแบบโอ้ใช้เงินซื้อรถป้ายแดงก็ก้อนใหญ่
ครับผม
ซื้อมือสองคนก็กลัว
อ่า
อ่าอันนี้ผมคัดสรรท่านผู้ชมก่อนต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนที่ผมจะมาถ่ายทำอะไรก็แล้วแต่ต้องพูดคุยกับ
ครับผม
ทางโชว์รูมรถก่อน
ครับผม
ว่าให้ดีหรือเปล่าเพราะว่าเรามาเดี๋ยวท่านผู้ชมมาซื้อ
ครับ อ่า แล้วไม่ดีทำไงใช่ไหมพี่โก้
เสียเลย
อ่า
เราคุยกันแล้วครับสืบประวัติกันมาเรียบร้อยพี่เจมส์ก็ป้ายยาไปที่เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
เนี่ยคันแรกเลยดีกว่าเข้าเรื่องเข้าราวท่านผู้ชมรอดูกันอยู่คันนี้คือ
ครับพี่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  ครับผม
Isuzu All New ผมเรียกถูกไหม
ใช่ All New พี่ ตัวนี้ All New
ปี
สองพันสิบเจ็ด
สองพันโอ้โหไม่กิฟเลยนะ
ใช่ใหม่กิฟใหม่กิฟ
สามปีเอง
สามปี
Isuzu เวลาเป็นสีแบบนี้มันชอบเป็นตัวพิเศษอีกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ ตัวนี้เป็นตัว X Series พี่ ตัวท็อป
ตัวท็อปสุด
ใช่ ท็อป สุด
X Series คันนี้เป็นแบบ
ใช่
cab
ใช่ เป็น cab
ประตูตู้ข้าว
ใช่พี่ตัวครับ
เปิดเปิดเปิดทางกล้องอยู่ทางนู้นเราเปิดเราเปิดประตูเนี่ยมา
อ่าได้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 เดี๋ยวเปิดให้ดูพี่ เดี๋ยวเปิดให้ดู
นี่นี่นี่เปิดฟับ แบบนี้อ่าคันนี้เป็นขับสองขับสี่พี่เจมส์
อ่า อันนี้ขับสองครับพี่
ขับเคลื่อนสองล้อ
ขับเคลื่อนสองล้อ
ต้องบอกอย่างนี้นะผู้ชมครับบางทีสี่ประตูเนี่ยมันก็ใหญ่ไป
อ่า ใช่
ต้องบอกอย่างนี้บางทีมันก็บางทีครอบครัวเล็กๆพ่อแม่ลูกสามคน
ครับพี่ อืม
มันก็ไปกันได้หรืออยู่กับแฟนสองคนอันนี้มันก็จะเหมาะสมเพราะเลือกรถแบบนี้มันต้องใช้ถูกต้องไงพี่เจมส์
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
สี่ประตูนั่งได้ขนน้อย
อ่าใช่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 
ถ้าอย่างเงี้ย
ใช่
สองประตู
ใช่
เลขสองประตูนะอันนี้เราไม่นับนะเป็น
ใช่
cab สองมันจะขนเยอะกว่า
ใช่ข้างหลังมันกว้างกว่าพี่อ่า
คิดง่ายๆโซฟาหนึ่งถ้าเป็นสี่ประตูขนไม่หมดฝาท้ายต้องเปิดไอ้นี่ฝาท้ายปิดขนโซฟาได้หนึ่งตัว
อ่า ใช่ครับพี่
มันก็แล้วแต่การเลือกใช้รถของท่าน
ใช่ครับ
คันนี้เป็นแบบ cab
ใช่ Open Cab
เปิดออกมา Open Cab ด้านเป็น X Series นี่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  ยืนยันยืนยัน
อ่า
ว่าไม่ใช่เอาไปแต่งมาแต่จะเป็น X Series จริงๆ
แท้จริงๆพี่แท้จริงๆ
อ่ามีมีอย่างนี้มีอย่างนี้
แท้โรงงานพี่
เออข้างในเป็นดำผมชอบ
อ่า
เพราะมันมันสีดำมันสวย
สวยสวยพี่เนาะออกแนวสปอร์ตนะพี่โก้
อ่ามันดู มันดูดุดันมันดูแบบบึกบึน
อืม
สุภาพบุรุษมันต้องแบบนี้เบาะก็ปรับ
อืม
X Series มาเลยข้างในสวยนะท่านผู้ชมอันนี้ก็ผมดูให้ท่านผู้ชมดูนะผมไม่ต้องแทนท่านผู้ชมกุญแจอยู่นี่มับเข้าให้วันนี้เป็น keyless ด้วยใช่ไหมเนี่ย เอาไว้ได้ขออนุญาตสตาร์ทนะพี่นะ
ชาติเชิญครับพี่
เฮ้ยไม่ต้องแทนท่านผู้ชมเบาะไม่มียังไม่มีขาดนะครับก็มีรอยการใช้งานของการขึ้นลงต้องเข้าใจอย่างหนึ่งรถมันสูงพี่เจมส์ รถมันสูงไอ้ปีกตรงเนี้ย
<laughs>
ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นผมนี่เขาเรียกว่าถดตูด เออเห็นไหมมันจะมันจะมันจะมามันจะโดนตรงนี้บอกมันจะ
อ่าจะจะช้ำๆนิดนึง
อ่า เรื่องปกติ มึงซื้อป้ายแดงมาเนี่ยแป๊บเดียว เออนี่เป็นเกียร์ธรรมดาผมก็ต้องเหยียบคลัตช์ก่อน
เจธรรมดาพี่
สตาร์ท มับเข้าให้ อ่านี่ว่าท่านผู้ชมดู ปึ๊บขึ้นมาสวยงามมีวิทยุเป็นสองดินแอร์เย็นไหมขอทดสอบนะพี่
ได้ครับพี่
นี่
รับรองแอร์เย็นเพียงเพราะ
โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นเจี๊ยบเครื่องยนต์เสียงเป็นไง นุ่ม เสียงนุ่มยังอีซูซูรู้เลยถ้าใช้งานหนักกราวเลย
ใช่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 ลั่นมันลั่นพี่มันลั่น
เสียงจากกราวก็ อ่า อ่าเพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของอีซูซูอยู่แล้วขับเข้าหมู่บ้านดึกๆเนี่ยถ้าเป็นดีเซลหลับตาฟังเสียงมากใครเงียบรู้เลยอีซูซูมาแต่คันนี้ยัง
อ่าได้อยู่นะ
ไม่มีเสียงกราว แอร์เย็นนะครับเกียร์ธรรมดาหก speed เออข้างในสวยงามผ้าหลังคาดำสวย เออเฮ้ยผมชอบว่ะ นี่ push start นะครับ คลัตช์เป็นไง โอเค
เปลี่ยนรถเลยไหมพี่
โอเค ที่เก็บของเราก็มีข้างหน้า <laughs> อ่าที่เก็บของไว้เก็บสัมภาระนะครับเก็บ นู่นนี่นั่นมี ข้างหน้าเป็นไงนี่เช็คให้ท่านผู้ชมดู สะอาดสะอ้าน เอาละเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อยไหม
โอเคได้ครับ
เป็นไงท่านเป็นไงท่านผู้ชมกันหน่อยอ่า รถกระบะที่สวยพี่เจมส์
ครับผม
บอกหน่อย
ได้ครับ
ต้องดูตรงไหนบ้างพอเปิดฝากระโปรงมา
คือหลักๆดูง่ายๆเนาะพี่โกเนาะก็เราก็ดูสติกเกอร์ก่อน
สติ๊กเกอร์
อ่าอยู่ครบไหม
หนึ่งอยู่ครบไหม
นะครับนะอ่าอยู่ครบไหมนะครับ
มีสีปิ่มมาไหม
ใช่มีสีปิ่มมาไหม
ถ้าบังพ่นมาจะเห็นเลย
ใช่มันจะปิ่มๆนิดนึงนิดนึงครับพี่นิดนึง
อ่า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 
ครับผม
ถ้าผู้ชมทางบ้านมาผมรีวิวรถนะครับชอบถามกันว่าคันนี้ทำสีมา ดูจากตะขอล็อกฝากระโปรงเป็นรอย ตะขอรถอะไรมันก็เป็นรอยอย่างนั้นแหละไอ้บ้า มันกระแทกกันมันมันจะไม่เป็นรอยมันไม่ได้หรอกใช่ไหมเออแล้วก็ดู
ใช่ใช่พี่ใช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 ่
พื้นฐานของน็อตใช่ไหม
ใช่ดูพื้นฐานของน็อตใช่พี่ว่าแบบมีขันมีขันไม่ขันดูเพจว่าแบบมีการย้ำไหม
มีขันไม่ขัน อ่า เพราะฉะนั้นกระบะนี่เขาชอบทำกันนะ
ใช่พี่ถ้าโดนใช่ใช่
ใช่ไหมที่ผมรู้มา กระบะนี่เวลาท่านเจอโชว์รูมรถที่ไม่รับผิดชอบ
ใช่ครับ
มันมันย้ำกันเละเลยนะ
มันจะย้ำใหม่
อ่าเพราะว่าหนึ่งกระบะเนี่ย มันอาจจะต้องใส่ใจในการดูนิดนึงเพราะเลขตัวถังมันไปอยู่ที่เชสซี
ครับ ใช่พี่
ไอหัวเก๋งเนี่ยมันเปลี่ยนได้
ใช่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 
ถูกไหมมันก็มันก็ถอดเพจนี้ออกมา
ใช่
เราซื้อหัวเก๋งมาแล้วก็ย้ำลงไป
ก็มีก็มีก็มี
เพราะฉะนั้นมันมีวิธีดูอยู่
ใช่มันวิธีดูอยู่พี่
ว่าเป็นหมุดแท้หมุดไม่แท้ซึ่งที่นี่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ รับรองครับรับรอง
อ่าหลักแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดูจากเครื่องยนต์สวยงามนะครับ
ครับผม
เอาละท่านผู้ชมบอกว่าก็สวยดิมันก็มาล้างมันก็ต้องล้างแหละ ซื้อรถมาจะ ลูกค้าซื้อต่อมาจะฝุ่นเยอะได้ไงถูกไหม
รถเรายังล้างเลยนะพี่โกนะอ๋อ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องคือเวลาสกปรกท่านบอกอยากได้แห้งๆพอแห้งๆพวกมึงดูกันพวกมึงก็ดูไม่ออกว่าอะไรมันรั่วอะไรมันซึมเพราะฝุ่นเขม่ามันก็เต็มไปหมด
จริง ใช่
แต่พอมันใสแบบเนี้ย
ครับ
ส่องได้เลย
ใช่ส่องได้เลย
โทรศัพท์ทุกคนก็มีแฟลชกันอยู่แล้วอยากส่องตรงไหนก็ส่องกันเข้าไปถ้ามันลีกออกมาเนี่ยมันก็จะเห็นชัดเลย
ใช่ ใช่ ใช่น้ำมงน้ำมันนะพี่เนาะมันต้องชัดมันจะเห็นชัด
อ่า เออตอนนี้ห้องเครื่องสวยคานสวยนะครับน็อตไม่มีขยับเลยเวลาผมดูรถเนี่ยผมเป็นคนโรคจิต
ครับพี่
ผมชอบดูพวกเนี้ย
โอ
ถ้าพลาสติกมันยังขาวมันยังอะไรแสดงว่ามันใช้งานไม่ได้เยอะเจ้าของดูแลหรือไม่
้อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
ผมดูที่เบาะเอ้ยเบาะ
ครับครับ
ไม่ได้มีรอยขาด คือคนใช้รถมันจะมีหลายประเภทมันจะมีประเภทที่แบบใส่ใจกับไม่ใส่ใจ
อืม ใช่พี่ ครับ
คือเรามีรถคันหนึ่งกูก็สักแต่ใช้กับคนที่แบบใช้และรักษามัน
ใช่ใช่ เนาะขึ้นลงยังระวังเลยนะพี่โก้นะบางคนนะเออเออ
ถูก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  ถ้าภายในสวยอ่ะผมกล้าพูดเลยว่าช่วงล่างกับเครื่องยนต์น่าจะสวยตามแต่ถ้าภายในเละอันนี้เริ่มปวดหัวละ
ใช่ เนาะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ดูโดยรวมโอเคนะครับไม่มีชนหนัก
นะ ครับ ไม่มีครับอันนี้รับรอง
อันนี้ก็ต้องพูดอีกนะพี่เจมส์
ได้ครับพี่
ไม่มีคนชอบถามผม
ครับ
โอ้คันนี้สีกันชนสีเพี้ยน ชนมาแล้ว ไม่มีชนหนักไม่ได้หมายความว่าชนถึงนี่
ใช่ใช่ครับพี่
เขาอาจจะไปจอดเข้าเฉียวกระถางต้นไม้ที่บ้านเก็บสีอันนี้มันก็ต้องมีกันบ้างมันก็เรื่องปกติใช่ไหมครับ
คูดนิดหน่อยบ้างอ่ากันบ้าง ครับครับ
ต้องบอกท่านผู้ชมให้เข้าใจอย่างหนึ่งได้เข้าใจกันชัดเจนแต่คันนี้
ครับพี่
ถ้าทำสีดูออก
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันเป็นขาวพิเศษมันเป็นขาวมุก
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่าโดยส่วนทรงแล้วสีขาวเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย smooth หมด
อ่าผิวพรรณดี
อ่าผิวพรรณดีมีเขาเรียกว่าอะไร roll bar ใช่ไหม
โลบาใช่ครับพี่
อ่ามี roll bar ตรงนี้
อันนี้มาจากโรงงานเลยพี่โก
เป็นตัว X Series ด้านหลังกระบะจะดูอย่างใช่ไหมเจมส์แม็ก
ใช่ครับ ครับพี่
ไลเนอร์
อ่าใช่ใช่ใช่
จะดูว่าใช้งานหนักไม่หนักเขาก็ดูตรงนี้ถ้าแม็กไลเนอร์มีรอยเยอะ
ใช่ใช่ อ่า
เองต้องไปบรรทุกอะไรมาแน่อ่าแต่คันนี้ผมดูและกล้าพูดและกล้าการันตีให้ที่นี่เลยนะ
ใช่ใช่
คันนี้แม็กไลเนอร์เดิมแต่ว่าคันนี้ขนน้อยมาก
ไม่น่าจะได้ขนนะพี่ขับหล่อๆเออจริงจริง
เผลอๆนะเพราะมันไม่มีรอยขูดเลยอะเพราะธรรมดามันต้องมีรอยขูดเป็น
ใช่ใช่
เอออย่างกระบะผมเนี่ยโหไม่ต้องถามขนาดไม่ขนไม่ขนรอยแน่นเลยใช่ไหมครับแต่นี่เครื่องยนต์ไม่ได้มีกล่องพ่วงกล่องอะไร
ไม่มีครับพี่เดิม
standard หมด
เดิมหมดครับ
ไม่ใช่รถวัยรุ่นมาก่อน
ไม่ใช่แน่นอนครับการันตี
อ่ามีกล้องถอยหลังด้วย ทุกอย่างไม่มีแต่ง
ไม่มีพี่อันนี้เดิมเดิมเดิมโรงงานเดิมหมดเน้นเดิมพี่
แห้งๆเดิมๆโรงงานเลย อ่านี่ผมดูนี่ผมรอบให้ท่านผู้ชมดูเลยนะเออ นี่ดูแห้งๆเดิมๆ ทุกอย่าง mark ตำแหน่งเดิมหมดนี่เราพูดกันตามตรง
ครับ
สวยงาม ปิดกึบกับกึบกับเนี่ยผมปิดประตูให้ท่านผู้ชมดู
อ่าบุบบับบุบบับ
ฮะ ราคาเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ
ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทป้ายแดงไม่ต้องพูดถึงโอ้โหน่าจะเฉียวๆล้านนะ
ใช่ครับพี่ ครับพี่ ใช่ใกล้เคียงพี่ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงห้าแสน
ครับพี่
หกหมื่น
หกหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันบาทซื้อวันนี้ได้สิทธิพิเศษอะไรจากออกเลตบ้างครับ
ก็ถ้าซื้อวันนี้นะครับจากออกเลโต้นะครับเรามีประกันเครื่องเกียร์ให้นะพี่หนึ่งปีสองหมื่นกิโล
อืม เอามึงซื้อเลย ไม่มีเต็นท์ไหนให้ขนาดนี้อีกละส่วนใหญ่ percentage ส่วนใหญ่คือซื้อแล้วจบเลย
ใช่ครับใช่
ดูขับชอบทดสอบ happy จ่ายตังค์เอารถไป
ใช่ ใช่ ใช่
เราไม่รู้จักกันอีกแล้ว
ใช่
นั่นคือส่วนใหญ่
ใช่
มันจะเป็นแบบนี้แต่แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องเรื่องแปลกมันเรื่องปกติ
ใช่ ก็ไม่แปลกพี่โอไม่แปลก
อ่าแต่ที่นี่คือหนึ่งปี
ใช่หนึ่งปี
สองหมื่นกิโล
สองหมื่นกิโล
อะไรถึงก่อนว่ากันไป
ใช่อะไรก่อนว่ากันไป
อ่า เครื่องกับเกียร์
ครับ
หมายความว่าถ้าโก้ซื้อคันนี้ไป
ครับพี่
ออกไปเลย
ครับ
มุ่งหน้าขึ้นหลังคาบางนากับปากเกส
ครับ ครับ
นนทบุรี
โอเค
คฤหาสน์ของผม
<laughs>
ถึงด่านตรง แจ้งวัฒนะ
ครับผม
สะดุด
อ่า
สตาร์ทไม่ติด
ครับ
ทำไงต่อได้บ้าง
โทรหา call center เดี๋ยวมีรถไปสไลด์รถพี่โก้
ทันที
ทันที
สไลด์ไปไหนที่ถามให้เคลียร์
สไลด์ไปที่ ศูนย์ศูนย์บริการพี่
ที่ใกล้ที่สุดเลยเหรอ
ที่ใกล้ที่สุด
ศูนย์อีซูซุเลย
ใช่ศูนย์อีซูเลย
ไม่มีศูนย์นอกไม่มีอู่นอกในเครือไม่ใช่
ไม่ใช่
ออกเล็ตคือเข้าศูนย์ใหญ่เลย
เข้าศูนย์ใหญ่เลยหรือถ้าพี่โก้สะดวกมาที่นี่ก็ได้แล้วแต่แต่ว่าของเราเนี่ยประกันศูนย์
พูดเป็นเล่น
จริงๆครับ
ถ้าผมมีปัญหา สมมุตินะครับสมมุติเข้าศูนย์อีซูซุแจ้งวัฒนะสมมติสมมติ
ได้ครับ
ปึ้ง เช็คอาการออกมาละพี่เป็นคน offer ค่าใช้จ่ายให้หมด
ใช่ เครื่องเกียร์นะพี่โก้นะเน้นย้ำนะเครื่องเกียร์นะ
อ่าเครื่องเกียร์นะ เฉพาะเครื่องกับเกียร์นะ
ใช่ครับใช่
อ่าขับไป heat
ใช่
น้ำมีเช็คกันต่อหน้ากันเห็นเห็น
ใช่ใช่ใช่
จัดการให้เลยเท่าไหร่ก็ต้องจ่าย
แน่นอนแน่นอนเท่าไหร่จ่ายแน่นอน
ขับไปเกียร์ synchromesh ดัง
ครับ
ต้องรื้อเกียร์
ได้
ทางนี้ก็ offer จ่ายให้
ใช่ครับ
ที่ศูนย์กรีเทสเลย
ใช่ที่ศูนย์ใช่ครับพี่
ห้าหกเก้ารออะไรกันอยู่อ่ะนี่เข้าศูนย์นะเหมือนเหมือนซื้อประกันชั้นหนึ่งเบี้ยเบี้ยห้างอ่ะ
อ่า อ่า
ใช่ไหมแต่มันมีระยะเวลานะครับไม่ใช่ตลอดชีพหนึ่งปีหรือสองหมื่นกิโลถึงก่อนกัน
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ ออกรถวันนี้อ่ะผมนี้ ทีมงานพี่เชษผมออกรถวันนี้เลยมีแถมอะไรนะวันนี้ออกไปเลย
ไปทีเดียวเลยนะพี่นะ
อ่า
ก็เรามีประกันเครื่องเกียร์เมื่อกี้ครับหนึ่งปีสองหมื่นกิโลนะครับแล้วก็มีบริการช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับที่บอกว่าเป็นรถสไลด์นะครับ
เมื่อกี้ไป อืม ยกเลย
อ่าสมมุติว่าสตาร์ทไม่ติดน้ำมันหมดนะครับมีคนเข้าไปดูให้ทั่วประเทศ
อืม อืมอืม
นะครับแล้วก็สามคือเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้พี่โก้ สอง จุดเจ็ดเก้า
ซึ่งที่อื่นเท่าไหร่อาถามกันตรงๆ
คือมีที่ที่ได้และไม่ได้แต่ปกติที่อื่นเนี่ยรถรุ่นเนี้ยก็จะประมาณสามบาทปลายๆ
อืม
อ่าอันนี้ก็เริ่ม สองจุดเจ็ดเก้า พิเศษ
อืม
อ่าตัวนี้ที่เรามีให้
นิดนึงก็มีผลนะท่านผู้ชมนะนิดนึงก็มีผลนะ
โอ้ ใช่ใช่
ในระยะการผ่อนระยะยาว
ใช่ครับ
มันหลายตังค์นะ
ใช่
มันหลายตังค์มันหลายตังค์หลายตังค์หลายตังค์
หลายหมื่น อ่าหลายหมื่นหลายหมื่นพี่หลายหมื่น
มีอะไรเพิ่มเติมอีก
แล้วก็เรามีน้ำมันเต็มถังให้นะครับในวันออกรถพร้อมกล้องติดหน้ารถแล้วก็เรามีหลังจากลูกค้าออกไปแล้วเนี่ยเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีหนึ่งครั้งกลับมาถ่ายที่นี่นะครับ
ซึ่งผมกล้าพูดอย่างนี้ เขาก็เปลี่ยนมาให้แล้วล่ะ
ใช่ครับ
เหมือนเขาแถมให้อีกครั้ง
อ่าแถมอีกครั้งหนึ่ง
อืมเหมือนเขาแถมให้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คือท่านขับไป เฮ้ย ถึงดิวละ
อ่า
เปลี่ยนมันเครื่องอีกรอบหนึ่ง
ใช่
นั่นฟรีหนึ่งครั้ง
ฟรีหนึ่งครั้ง
แล้วมีอะไรอีกยังไม่จบ
สุดท้ายเรามีบริการคาสปาพี่โก้
เอาละครับนวดและตากล้องชอบด้วย
เป็นบริการที่ทำความสะอาดเบาะฟอกเบาะฟอกพรมฟอกผ้าหลังคาแล้วก็ ขัดสีให้
ในระยะเวลา
หลังจาก ลูกค้าออกรถไปแล้วเนี่ยในช่วงหนึ่งปีสองปีเนี่ยใช้ไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้รถมันเหมือนใหม่อ่ะมาบิ้วใหม่อ่ะพี่มาหาเรา
ผมตีซะว่า ปีหนึ่งกลมๆรวมรวมหมดรวมหมดมันจะได้ครบหมดทุกรอบอ่าแต่ว่ามากกว่านั้นคุยกับพี่เจมส์
อ่าปีหนึ่ง ปีหนึ่ง อ่าครับ อ่าได้ได้ได้
อ่ามากต่อรองกันคือ ทุกอย่างคุยกันได้
ครับพี่ใช่ใช่คุยกันได้
ทุกอย่างคุยกันแต่ว่าตีโดยรวมว่าสามร้อยหกสิบห้าวันหลังจากท่านซื้อรถไปทางบ้านถามมาใต้จอยครับบอกว่าราคานี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้กี่บาทครับทางบ้านถามมา
อันนี้ จัดได้เต็มครับจัดได้เต็มเลย
ห้าหกเก้าจัดเต็มเหรอ
จัดเต็ม
ห้าหกเก้าจัดเต็มผ่อนสูงสุดได้กี่เดือน
เอ่อสูงสุดแปดสิบสี่เดือน
แปดสิบสี่เดือนตกเดือนกี่บาทพี่
ตกเดือนหนึ่งครับแปดสิบสี่เดือนตกอยู่ประมาณ
ไม่ดาวเลยไม่ดาวเลยมาตัวเปล่าเลยหิ้วหมอนมาใบเดียวกับเมีย
อ่า อันนี้ขอมีค่ารถพันหนึ่ง
ค่าออกรถ หนึ่งพัน บาท
อ่าหนึ่งพันบาท
อืม
แล้วก็ไปผ่อนเลย
ไปผ่อนเลย
ผ่อนอยู่ประมาณถ้าถ้าเจ็ดปีผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งประมาณหมื่นหนึ่ง
เจ็ดปีหนึ่งหมื่นบาทแต่ท่านต้องยอมรับข้อหนึ่งอันนี้พูดกันตามความจริงตรงไปตรงมาดอกเบี้ยก็จะสูงหน่อย
ใช่ ครับครับ อ่าดอกเบี้ยจะสูงขึ้น
อ่าดอกเบี้ยก็จะสูงขึ้นท่านก็ต้องรับกับดอกเบี้ยท่านต้องรับให้ได้กับดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นแต่ให้สวยที่สุดผมพูดการรีวิวรถแบบนี้ทุกเต็นท์ดาวหน่อย
ใช่ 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 ครับครับ อ่า
ดาวหน่อยกำลังสวย
ครับ
แล้วทุกอย่างจะเป็นเรื่องง่าย
อืม
ดาวสักแสนหนึ่งโอ้กำลังงาม
กำลังงาม
อ่าห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแสนหนึ่งกำลังสวย
ใช่ ใช่
แล้วผ่อนไป
ใช่
สบายใครที่บอกว่าเฮ้ยฉันมีเงินเท่านี้ฟิกคอร์สเท่านี้ ก็รับกับดอกเบี้ยได้เชิญ
ใช่ครับพี่
แต่ถ้าเกิดท่านบอกว่าเฮ้ยไม่อยากให้ดอกเบี้ยเยอะ
ครับ
อยากให้มันสบายๆหลวมๆหน่อยดอกเบี้ยนิดๆหน่อยๆก็
ครับ ครับ
ผ่อนน้อยกันไปหน่อย
ใช่
ดาวมากขึ้นไปนิดนึง
ดาวดาวนิดนึง
หรืออะไรก็ว่ากันไปทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
มันเป็นความจริงใจ
ครับพี่
ผู้บริการอย่างนี้ผมบอกในโลกโซเชียลมันก็กว้าง
ใช่ใช่
ถ้าถ้าไม่จริงใจและไม่ชัดเจนขายลำบากอยู่วงการนี้ลำบาก
ยากอยู่ยากอยู่ยาก
รถต้องคัดเข้ามาสวย
ใช่ครับ
หมดเวลาย้อมแมวแล้วมันย้อมไม่ได้ละ
ใช่ ยากพี่ยาก
หมดละหมดเวลาแล้วทุกอย่างนี้คือต้องสวยจริงคนถึงจะซื้อ
ใช่ครับ
สวยและสมเหตุสมผล
ใช่
คนถึงจะซื้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผู้ชมครับด้วยโปรโมชั่นแบบนี้สำหรับที่นี่ไม่มีที่ไหนให้ มากเท่านี้อีกแล้วผมกล้าพูดคำนี้ไม่มีที่ไหนให้มากเท่านี้อีกแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านถ้าเกิดสนใจหากระบะอยู่ คันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันบาท
กับรุ่นท็อปสุด X Series เป็นแบบ cab ใช่ไหม
ใช่
Open Cab
Open Cab
อ่าเปิดแบบประตูคู่กับข้าวท่านฝากคันนี้ไว้เป็นตัวเลือกในใจท่านอีกคันหนึ่งนะครับ หาอยู่มาดูคันนี้ สีสวย Limited Edition และ Isuzu กล้าพูดคำนี้ ราคาไม่ตก
ครับ
และยิ่งเป็นตัวพิเศษยิ่งราคายิ่งตกยาก คนยิ่งหา
ใช่ของมีน้อย
มันเป็นอ่ารถยอดนิยมเพราะออกห้างมันแพงมากนะครับ คันนี้พิเศษมากไหมมันลองขับได้ไหม
ได้ครับพี่ เดี๋ยวเชิญเลย เดี๋ยวมี escort
สนใจมาลองขับได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ ทุกคันเราลองขับได้หมด
ต้องวางตังค์ไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องครับพี่
แค่มา
ถ้าขับแล้วชอบใจค่อยวางตังค์
อ่าขับแล้วชอบใจก็วางตังค์
อ่าค่อยจอง
แต่พวกคุณไม่ต้องขับแล้วชอบใจเดี๋ยวลองขับไปดูเลยขออนุญาตเอาไปขับหน่อย
ได้ครับพี่เชิญเลยได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราไปเจอคันต่อไป
ได้ครับ
คันนี้ลาพี่เจมส์ก่อน
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แต่ต้องขึ้นรถไว้ คุณเจมส์บอกว่าไม่มีกล่อง
อ่าฮะ
ไม่ใช่รถซิ่งมาก่อนไม่ใช่รถวัยรุ่น
คือรถเดิมเดิมที่บ้านบ้านเลย
คือรถเดิมที่บ้านหกเกียร์เดินหน้า ไป ลองกันตรงๆ
โชว์รูมเขาอยู่แถวไหนนะโก้นะ
ชลบุรีอ่ะวิธีลองคลัตช์ของผมนะครับเกียร์สี่แล้วผมจะกดคันเร่งร้อย
อ่าฮะ
ถ้าคลัตช์ลื่นมันจะวืดขึ้นไปเลย อันนี้ไม่มี
อ๋อ
คลัตช์ไม่ลื่นอันนี้คลัตช์ไม่ลื่นอ่า
อ๋อนี่คือเป็นการวิธีการลองคลัตช์ใช่ไหม
ใช่ใช่วิธีการลองคลัตช์ เฮ้ยรถโอเคแอร์เย็นช่วงล่างโอเคนะ rack พวงมาลัยโอเค ยังเอียดได้อยู่ เฮ้ยโอเค ห้าแสนหกหมื่นเก้า ไปแจกกันซะไม่ต้องพูดเลยมากเดี๋ยวไปดูกันต่อไปคลิปหน้าสวัสดีครับ